สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iPooh Channel นะครับผม วันนี้เรายังอยู่กับเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้ผม จะมาเปิดกา
Do you want to come fish blasting with me?
ชาล่าเฮีย
I'll get grounded for a whole day, but it's way worth it because the fish tastes so good.
Zhongli ครับผม โดย ผม จะเปิดทั้งหมด 1 การันตี คือได้ทองเมื่อไหร่ ผมจะหยุดไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม โอเคไหม เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ว่าล่าสุดที่ผมเปิดไปเนี่ย ผมอะเปิดไปทั้งหมด 30 ครั้งละ นับตั้งแต่เฮีย Zhongli ล่าสุดที่ออกมานะ เนี่ย เปิดไป 30 นั่นหมายความว่าอีก 60 ครั้ง ผมจะการันตี ผมอะอยากได้เฮีย Zhongli มาปลด C2 หรือว่าถ้าจะออกตัวนอกเลทเนี่ย อยากได้เป็นน้อง Qiqi นะ มา เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเลย จัดไป อย่ารอช้า 10 ครั้งแรก ทองเลยได้ไหม ยังไม่มา เอากดสคิปไม่ทัน ถ้า4ดาวขอเป็นซินเยี่ยนก็ได้ ตันไปละจ้าเลเซอร์ อาวุธรัวๆต่อเนื่อง
Where
อันนี้ครั้งที่ 50 นะ โอ้โห นี่ไง อยากได้ซินเยี่ยน ซินเยี่ยนไม่มา นี่ผมยังมีอีก เดี๋ยวก่อน ทีละ 1,600 จัดไป ครั้งที่ 60ยังไม่ทอง โอ้โห The Visit ผมไอ้นี่ไปแล้วอะดิ
Do you want to come fish blasting with me?
ปลด 5 ไปแล้วอะดิ
I'll get grounded for a whole day, but it's way worth it because the fish tastes so good.
มา อันนี้ต้องทองแล้วล่ะ หยาบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดทีละครั้งละ โอเคไหม ไป ไม่ได้ ผมแลกไว้ก่อนเลยแล้วกัน
Do you want to come fish blasting with me?
สัก
I'll get grounded for a whole day, but it's way worth it because the fish tastes so good.
1,400 โอเค ยาวๆไปลูกพี่ ทอง ไม่เอานะ ไม่เอาครบ 90 ครั้งพอดีนะ ทำไมม่วงไม่มาเลยวะเฮ้ย อุ้ย ฟ้ายาวๆ โอ้โห หรือว่าทำเลมันจะไม่เหมาะ เดี๋ยวก่อน ตอนนั้นผมไปเปิดที่กูยูนสโตนฟอเรสต์แล้วเขาให้เยอะ teleport ไปก่อน ฮวงจุ้ยไม่ดี ฮวงจุ้ยไม่ดี เปลี่ยนแป๊บ ความรู้สึกมันแบบไม่ใช่อ่ะ เอาน้องคลีมานะ เอามาล่อน้อง Qiqi จริงๆอยากได้น้อง Qiqi มากกว่าเฮีย Zhongli ด้วยซ้ำเนี่ย มา ตรงนี้แหละของทอง ฟ้าต่อเนื่อง โอ้โห เหมือนจะยาว
These bombs, so heavy.
2 ครั้งสุดท้าย ไม่ work ว่ะ โอเค อย่างน้อยน้องซินเยี่ยนก็ปลด6แล้ว แต่ปลด6น้องซินเยี่ยนก็ไม่
Do you want to come fish blasting with
ได้ดีขึ้นเท่าไหร่อะนะ
I'll get grounded for a whole day, but it's way worth it because the fish tastes so good.
อ่ะ แลกมา อีก 1,600 ทีละครั้งจัดไป ทอง เอาละ ผมอะอยากได้เฮีย Zhongli มาปลด C2 หรือว่าถ้าจะออกตัวนอกเลทเนี่ย อยากได้เป็นน้อง Qiqi นะ โอ้โห น้องโมนา น้องโมนาผม C กลายเป็น C2 แล้ว
Motoko? Motoko, where are you?
อัพให้ดูเลยเอา โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะ ตามสัญญาละ 1 ทองนะครับ ออกเป็นนอกเลทมาเป็นน้องโมนานะ ก็ถือว่าเกลือนะ สำหรับผมถือว่าเกลือผม อย่างที่ผมบอกผมอยากได้ Zhongli กับน้อง Qiqi แค่นี้นะ โอเค ถ้าใครชื่นชอบนะครับ คลิปเปิดกาชาแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ
Worth it because the fish tastes so good.
บ๊ายบาย